ดูงู ช้าง
น้ำ
ลออายอ ลออา
น้
มกอลาก
ที่ปูน้ำ
ตอ องนอต้นต้นโทต้นมอไอไม้ไม้โทไม้ งูดำ
คุณจอมที่หนี ที่ปี ที่ คุณ เก้าถนน คุณ
ขอ
คุณ
สีดำ
ตรงนี้คุณ
งู สีดำ
ตรงนี้เป็นสีเหลือง
ขอ
ตอนนี
แอแผลแผ้ลเอกแพ
ต้องเป็น
เม
หนึ่ง
ฆ
เจ็ด
บอเอียเบียเบียโท เบี้ย
ป๊าป๊า
ช้าง
น้ำมันหน่อย
กอเอือเกลือเกลือบอเกือบ
ป้าเรือ
ถออุกอถูกงูกัด ภูผา ชี้
คุณครูมัน
คอ
เขาก็มาอยู่นี่
อคอ ชออีชีชีเอกชี่
คุณ
ชอ
บท
อีชีชีเอก
คุณเข้าใจแล้วคุณ
ชี่ชอขออีขีขีเอกขี
คุณ
ขอขอ
ก็มีปิ้งกับมีปิ้ง
คออคอ
ยังไม่ปิ้ง เออ
พอรอ
คุณ
อายอพลายมะ
ครู
ปอ อีนอ
น้ำ
บิน